สีสันเพิ่นก็คือแบบว่านั่นหั้นนะก็เลยถามเพิ่น
บ่
บ่ฮู้เลยทีแรกคิดว่า
เออ
ธรรมดา
<laughs> บ่เป็นหยังมีงานอยากก็มาฮ้องเพลงก็มาได้แถวนี้แหละ
โดยโดย บ่
<laughs>
เอ้าฮ้องเพลงได้อีก
อ่าเป็นลำตะกี้อยู่ในวงดนตรี
โอ
วงดนตรีในบ้านโพนซิมนี่แหละ
้ ตายมีตู้จื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อเพิ่นเป็นหมอลำเก่าเด้นี่
เออ เป็นหมอลำมาตั้งแต่ลูกยังน้อยอุ้มลูกไป
<laughs> ห่าน ตายบัดนี้ มันเว้าไปเว้ามามันอยู่ใกล้ๆนี่เด้อบัดนี้
แล้วก็มาสอนนักเรียนแล้วก็
สองแก๊สก็ยังสิบ่พอบ่จักเอามาก็ได้
หือ
สองแก๊สก็ยังสิบ่พออยู่เดี๋ยวนี้
เอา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 ตกลงสองแก๊สหรือสามแก๊ส <laughs>
ไรมันคือคักนี่
ไปเบิ่งคักก่อนเนาะ ฟังข่าวฟังข่าว
ไปยัง ทางข่าวเด้อ
สถานีโทรทัศน์แจ้งข่าว
มันมาแล้วแล้วได้
ด่วน <laughs>
เห็นบ่นุ่ง
จะฮู้อยู่ว่าชะบู
นุ่งส่งใหญ่ใส่ส่งน้อยแล้วมันขาด
อืม อ่าปลดธงก่อนกว่าน่ะโดยก็ได้ ปลดธงก่อนเออ
นี่ส่งเขางามงามส่งอะไรก็ได้
นั่งหันใจก่อนจังนิดจักหน่อย อ่าทางแม่นวลก็มีข่าวดีแจ้งเพิ่มเติมก็คืออันน่ะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ด
ฟังฟัง
กราบทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนวนบ้านป่าคือเก่าพี่พี่น้องเอ้ย พบพอสนมนี้อยู่บ้านน้องสุคือเก่าเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าคอก็บ่ปกติเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เสียงแหบเสียง อ่าบ่ปกติปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยยังเจ็บอยู่เนาะ อีกอย่างเฮาก็เว้าแน่ก็มื้อหนึ่งเว้าหลายบ่หลายพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเนาะคนเคยเว้าเว้าเว้าอ่าแบบว่าเฮาบ่เว้าเป็นไปบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เพื่อสิเว้าอ่าไปทำคลิปก็เพื่อสิได้คลิปหนึ่งก็ห้วยหลายคำเว้าเติบพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็ยังบ่ปกติเนาะ อ้ายจักสิเฮ็ดจั่งใดพ่อพี่น้องเอ้ยเสียงสิปกติเนาะได้แต่เดือนหนึ่งนี่ ตั้งแต่สาวนวลเป็นมาเนาะ เสียงแหบ แล้วก็เว้าหลายก็แห้งคอแล้วก็เจ็บคอพี่น้องเอ้ย เอาจังไรทางสนองก็สิเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่น อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกจักรอบเนาะพี่น้องเอ้ยสามรอบนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิได้กลับบ้านกลับซองแล้วล่ะเนาะโดย อ่าเว้าหลายก็คือเว้าหั่นละเจ็บคอพี่น้องเอ้ย อัปเดตเทื่อละขั้นตอนให้ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะโดย โอ้ ตู้โหเป็นแม่ค้าอยู่บ้านไอ้บ้านนี่ <laughs> อ่าขายเพื่อจังขายพี่น้องเอ้ย
ขายเงินไทย
อ่า
ขาย
พอได้ลูกอมให้หลานบ่
อยู่เฮือนขายเยอะในขายเยอะในจังหน่อย
อ่าขายเยอะได้จักหน่อย คนกันเองเนาะ
เลย
อ่าเอา
แม่ตลาดอยู่กี้นะเพิ่นไปซื้อลำไยน่ะก่อน
โดย <laughs> จังไดก็เป็นครูบ่เจ้า
แม่
โอ้ยสบายดีครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะมาฮอดบ้านฮอดช่องอ่ะ
ได้เอื้อนใกล้ๆกันนี่
เออ บ่
ซอยกับไปเลยแหละตัวนี้ล่ะ
โอ
อันตัวแจตัวนี้ก็
้ อ่า อืมอืมอืม
นักเครือข่าย
พอแน่สอนนั่นมหยังนี่
สอนมหกมเจ็ดมหนึ่งมสองมสองมสาม
โอ
บ่มีครูหลายแต่สอนไปจนเบิดมหกมเจ็ดน่ะบ่ได้ปะ
้ ถือว่าเรียนชั้นสูงอยู่ได้เนาะ
เออจบปริญญาตรีแล้วบ่ได้ต่อโทจบตรีมาโลดที่สอนสอนอยู่นี่ประจำแต่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
สอนชั้นม โอ้ บ้านนี่บ่เจ้า
บ่ข่อยใส่บุทองผู้ใด
โอ้พุ่นบ่
มันดาดอนหวาย
มา อ๋อๆแล้วมาสอนลูกศิษย์อยู่บ้านนี้
เออย้ายมาสอนอันมาแต่มาแต่ย้ายมาแต่เมืองพีนแล้วมาอยู่นี่ไปอยู่เมืองพีนก็สี่ปี
โดย โอ้
ไปสอนเมืองพีนก่อน
เป็นหยังคือว่าเราย้ายไปเรื่อยๆคือว่าแบบว่าไปอยู่จุดเก่า
ย้ายไปเรื่อยๆครูตะกี้นะ
โอ
บ่ได้บ่มีแล้วก็ไป
้ เพิ่นเสนอเนาะ
ไปสอนทำนี้แต่มันบ่มีครูเมืองพีนแหละเราไปสอนพู้น
โดย
ไปสอนแหละมันมีครูขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนกันไปกันมาแหละย้ายมาสอน้นำกันน่ะก็หลายคนมาแต่เมืองพีนน่ะ
โอ เจ้าเจ้าอ
สายอันชุมข่อืยมันมาแต่เมืองพีนเบิดไปเมืองพีนก่อนในโลกดนตรีเซโก
มอืม <laughs> ไปเรื่อยๆแล้วเนาะให้ไปสอนไสก็ไป
ก็ แล้วก็มาอยู่นี่ปีหนึ่งว่าหั่นแล้วก็มาอยู่ไชภูทองกับปีหนึ่งก็ย้ายมาพี่
โอ้
กับบัดนี้ไชภูทองก็มาสอน
โดย อ่า
เงินได้เบิ่งหนาค่ะ
<laughs> เพราะสีสันเพิ่นก็คือแบบว่านั่นหั้นนะก็เลยถามเพิ่น
ว่า
บ่ฮู้เลยทีแรกคิดว่า
เออ
ธรรมดา
<laughs>
<laughs>
บ่เป็นหยังมีงานอยากให้มาฮ้องเพลงก็มาได้แถวนี้
โดยโดย บ่
<laughs>
เอ้าฮ้องเพลงได้อีก
อ่าเป็นลำตะกี้อยู่ในวงดนตรี
โอ
วงดนตรีใน้บ้านโพนซิมนี่แหละเออ
ตายมีตู้จื้อไว้เด้อบัดนี้เด้อเพิ่นเป็นหมอลำเก่าเด้นี่
เออเป็นหมอลำมาตั้งแต่ลูกยังน้อยอุ้มลูกไป
<laughs> ห่านตายบาดนี้มันเว้าไปเว้ามามันอยู่ใกล้ๆนี่เด้อบาดนี้
แล้วก็มาสอนนักเรียนแล้วก็ มาสอนศิลปะแหน่
โอ้ฟ้อนเต้นคือสิเก่งเนาะ
แม่นได้เบิด
โอ้ยเจ้าพ่อแหละ
ไปประกวดอะ
ก็เบิ่งเจ้าก็อ่อนนิ่มอยู่เด้
ปีนี้ก็ไปประกวดอันปีกายเดี๋ยวไปประกวดเต้นอยู่ไอเต็กปีนี้ไปประกวดอันละทั้งงานลำประกวดลำแน่เต้นแน่ข่อย
เจ้าว่าเจ้าเคยเอาลงในคลิปอยู่บ่จักดอกอันนี้
สองอย่าง แม่นเจ้าเขาเป็นเพื่อนเจ้าเห็นโลด
ฮะ
ลำต่างหวายเดี๋ยวขอลงให้เลย
โอ้ยข่อยคุ้นๆอยู่แล้วเดี๋ยวนี้โอ้ย
ลำต่างหวายเจ้าเห็นแล้ว
อ่อนคักเลยแท้เด้
เออ
ข่อยย้านข่อยย้านข่อยเคยเห็นอยู่แหละ
เออเห็นในเฟซนั่นแหละ
แม่นๆ
มีหางเครื่องพวกกันเขาเสียหลายๆอยู่ลุมนะ
อ้าวคืออ่อนแท้ตัวเองวะ เอาว่าเอาเพิ่นอันนั้นมันคุ้นๆนั่นแหละบาดนี่
เออ
เออเบิ่งจนจบแล้วข่อยก็ได้
ลำลำอันยังก็
ลำตั้งเบาะตั้งบายแล้วสอนลูกศิษย์พรเด้
เออฟังอยู่ที่หันล้อมสารวัตรยังขอลงเลยไปห้องเฮียยิ้ว
แม่น
อันน่ะวงตีเฮียยุ้ยเลยตะกี้เอาขอยไปอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวขอยกระเท้าแล้วเขากลับไปจะซัวเพิ่นหาเล็กน้อยแล้ว
โอ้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 
เออ แต่มีงานดองงานยังกลับไปอยู่นะ
โดย เออเออเออ
รู้กับไปแต่ตอนร้อยปีโทรศัพท์อยู่น้ำเพิ่น
<laughs>
วงดนตรีอันวงสวรรค์กับวงตียุ้ย
โดยโดย
อ่า แกดอกเพชรก็ไปตะกี้นะ ดอกเพชรก็เจ้าพร
เลิกโรงเรียนน่ะเด้นี่เนาะ
อ่า
เออ
ให้หน่อยแสดงจากศิลปะไปแสดงแจนดอกเพชรตะกี้เราไปกับพ่อได้ไป
อืมไปทางใดก็
ไปหน่อยหกคนเด้พวกเขางามๆตะกี้นะ
อ่าๆไปทางใดก็พอไปทางนั้นเนาะ
สาวเจไพ่เด้พ่อเพิ่นก็ซื้อขนมให้กี้นี่ลูกสาวเพิ่นก็มาเป็นศิลปะข่อยนั่นก็เลยได้เพราะว่าอันใดหันเอกอัครราชทูต
โอ
มาเฮ็ด้เฮือนให้แล้วก็ได้คำ หกเจ็ดบาท
เจ้าหั่นใด
ลาวหานางหาลาวงาม
ลาว โอ้โห
เออลาวก็เลี้ยงข่อยลาวก็ให้เทื่อละร้อยสองร้อยเทื่อละแสนสองแสนนี่แหละ
โอ้โอ้
เออเพราะว่าเราได้ย้อนข่อยไปแหละพอดีเขาจะมาน้องเต้าแล้วก็จะเชิญทุกข่อยไปแสดงศิลปะ
โอ
ไปฟ้อนแล้วก็เจ้าเห็นนางนี่งามทวีตเขาให้หันรถจักรคันหนึ่งกับเงินสองพัน
้ โอ้
อันนี้ต่อมาเขาเฮ็ดเฮือนให้
ผู้ใหญ่ใจดีบ่
อือเอกอัครราชทูตไทย
โอ้โต
ทูตไทย มาเฮ็ดเฮือนให้แล้วบัดไปแล้วแล้ว
ไกลลิสะ
แล้วเราไปเที่ยวแล้วมันผักปะเฮียนแล้วเราไปเจ็ดมื้อเนาะ พอดีได้เราซื้อรถวิโก้ให้คันหนึ่งบัดนี้นะ
พาเงาไม่ทู่พ่อนงาม พ่อนงามก็ได้ <laughs> ไล่รางวัลดีอีกได้ห่าน
ซื้อรถวิโก้แล้วหัน เออ
อ้าโต
แต่ก็พอได้กินน้ำลายแล้วไปที่เหลือกับแม่เราซื้อขนมให้ยังให้
โดยโดย โดยโดย
คนไปละลูกเราเราไปอยู่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยลูกสาว
เออเด้อเอาให้ชมโอเฮียนเก่งๆซะนะ
งาน
บ่ได้เป็นนั่นลาวเต้นพ่อนงามๆเห็นบ่เพิ่นเว้าอยู่มีส่งเสริมมีหยังอีก เอาบ่ได้แล้วผู้หลักผู้ใหญ่มากเนาะ ก็ซอยเพิ่นก็ให้
อีร้องเพลงขนาดได้โอ
บ่
เปิดเพลงร้องเพลงได้คู่เพลง อาจมดนบ่ได้ฟัง
อ่า
เห็นบ่เพลงอีหยังก็ ไง
ไปตู้ก็ยังว่าเป็นอยู่บ่ยะ หมอลำตอดเป็นอยู่บ่
บ่เป็นแหละ
อ้าวปึ้งๆปังๆนี่แหละ
<laughs>
<laughs>
เต้นขี้เหล้าน้ำหมูเป็นอยู่แล้วตะกี้ก็บ่เป็น
เอ้า บ่
<laughs>
เอาแบบหมอแคนหมอหยังหั้นนะแม่ตู้
เต้น บ่
เอ้าแคนเป่าได้ก็โอ้ยนำเขาคือสิเป็นแท้
บ่เคย เออบ่มี บ่มีนะแห้งแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
เออพอถึงหน้าตาเรานิ่มๆอันนี้เนาะ
เนาะ
เราแบบเนื้อแบบผู้หญิงไหนครับเบิ่ง
เล่นเพลง แม่น
อืม
คนออกไปทางนั้นอยู่แล้ว
เออช่างหัวอยู่
บ่แม่นอันนี้บ่ ไปเห็นอยู่ในตลาดสวรรค์ว่าโอ้จักเว้าจังได๋ตัวเองก็บ่เข้าใจปานใดเรา
อ่า จักเรามีเมียเด้อบ่
จัก
อ้าว
จักชื่อว่าจังได
เจ้าบ่ได้ฮู้แล้วบ่ล่ะบ่เฮือนเราใกล้ๆ
บ่ เด็กน้อยฮู้
โอ้ ตู้ยังบ่ฮู้
เพิ่นหยอกมักหยอกเด้หยอกเด้เด็กน้อย
อืม
แต่จื้อส่วนหลาย
เป็นห้องนักร้องพุ่นแหล้วเรานี่
ส่วนหลายเด็กน้อยจื้อ
อ่า โอ้ยแหละแล้วมีบ่อนขังเลย
เดี๋ยวเข้ากันแดดแน่เนาะ
อ่าบัดค่ำบัดค่ำเบิดแสงแดดบัดมืดช้าบัด
ต้องเดินมา
เออทางนั้นก็ลงถูกว่าทางนั้น แล้วเราก็ได้ตัวนั้นยังบ่ได้ถูกมันออกจาก
ยังในครูเทะแล้วไอ้สองสามโมงแดงนี่ อ่าจะหน่อยมื้ออื่นถูแล้วนี่เนาะแม่ตุ
โดย
อืม แห้งพอแล้วยาแนวแห้งว่าได้รูปไปหน่อยนึงก็แห้งไวแล้วยาแนว
มื้อแลงก็ถูโลดแหละมื้อแลงนี่ก็
อันเด้ อันเด้ก็ถูแล้วเราว่ะ เบิ่งแม่แม่ตุว่าเฮ็ดบ่เป็นน่ะเบิ่งอยู่บ่
เด้เบิ่งเลย เบิ่ง
<laughs>
ให้ยังบ่ได้เห็นกับเจ้าเฮ็ดได้
บ่
ไปเบิ่งอันผัวอันย่อยเฮ็ด เฮาบ่ได้เบิ่งซับ
ใส่เต็มร่อง
มันบ่เรียบก็ถูให้มันเรียบแม่นบ่
โยธรรมดาแหละไปสิให้มันโกน ถูได้แล้วเด้อในห้องนี่ก็เพิ่นใส่แต่เช้าพุ่นแหละนี่
บ่
นี่ แห้งไปแล้วนี่ สีเดียวกันเลยคล้ายๆสีเดียวกัน ปรามพอดีสังเกตในบ่นั่นในบ่ฮู้หรอก
คือออกพอดีบ่ติดอันนั้นให้เลย ติดห้องมันทางขาตัวเองก็บ่ได้เบิ่งนะ
<laughs> ไม่ใส่
มีแต่อีโอว่า ในห้องเลยมันยัง สมองอยู่หมองสามนิ้วปานนี้มันยังขางแจแบบนี้แบบนี้
อืม
ของแม่ของ
ตะปูนตีนจุ
อันนี้ก็มันก็ยังเหมือนกับโอนจริงคือกันเนาะ
แม่น ยาแนวบ่
อันนั้นนั่นเราคือซีนะ
อ๋อ
เขาก็เลยข้างนอกข้างในเขาก็เลย
<laughs> บ่ขาวแล้วนี่เข้มกว่านะสีแดงเด้นี่
อันนี้ได้
อืม
บ่
เจ้าว่าสีหยังเนี่ย
เอามันยังจะมันจะเหมือนกันเลย
อยากเหมือนกัน
เลย
เด้สีโอวัลติน
มันแบบนี้เนาะนี่
อืมคนละสีได้ ยาแนวสีโอวัลตินกระเบื้อง สีแดง
ยังเป็นตะปูบ่
บ่มีอันห้องเพิ่นก็ขีดไปอีก <laughs>
เฮ้ยสองแก๊สก็ได้สิบ่พอบ่จักเอามาก็ได้
หือ
สองแก๊สก็ยังสิบ่พออยู่เดี๋ยวนี้
เอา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 ตกลงสองแก๊สหรือสามแก๊ส <laughs>
ไรมันคือคักมันก่อน
ไปเบิ่งคักก่อนเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ปูจนเบิดพู้นแหละจังฮู้
สี่
<laughs>
หกหนึ่งสี่สี่แผ่นหกแผ่น เหลือสามแผ่น
อ่า
เหลือสามแผ่นนั้นไปนี้หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก พออยู่หรอกสองแก๊สสอง
พอบ่
เออสองแก๊ส
อ่ะสมมุติว่าเฮาอ่าเฮ็ดอันนี้เด้ซะ สร้างสิบ่ติดบ่หรือว่าแนวใด
ว่าก็ติดแล้วติดแล้วติดไปโลด
ติดติดก่อนบ่
ติดก่อน
โอ้แล้วเฮาตั้งเฮาตั้งนำหลัง
แม่น
อืมมันก็อยู่อยู่ดอกเนาะ
โอ้ยไปจัง
หรือว่าสิเอาแบบนี้ ก็สิสร้างบ่โดน ไวๆนี้ <laughs> หรือสิเอาจั่งใด
เอาเอามาใส่มันเต็มหมดนะ
โอ้มันจั่งสบายเนาะ
โดย
อ่าๆเอาจั่งซั้นก็ได้แล้วแต่สร้างพิจารณา ฮ่า เนาะ ปูให้เต็มกระเบื้องบ่พอประมาณสามแก๊สเพิ่นว่าเนาะว่าให้เดือเท่านี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเอ่อเพิ่นนั้นโทรอันสั่งเอว่าเจ็ดสี่เด้อล่ะว่าก็เจ็ดสี่มันก็ถึกเลยเด้ว่าก็เดียวกันแล้วก็สั่งรถเพิ่นบอกว่าแปดสิบแปดกล่องคือเก่าทางห้องน้ำว่ะบันไดน้ำว่ะว่าตอนนั้นสิบสี่เด้ตัวของอันตัวของน้ำตัวนี้เจ็ดสี่รวมแล้วแปดแปดคือเก่า
แปดแปดวันนี้มันจะเป็นแปดสิบวัน
บ่
แปดแปดมันเป็นเก้าสิบ
<laughs> เพิ่มแล้วเนาะ
เออ
เออ
ไม่ไม่สองสองอะไร
เออ
มันบัดเลี้ยเลี้ยสีใส่บ่ได้
เออแม่นแล้วมันพอดี
ตัดไฟก็ได้นะมันอยู่นี่
มันพอดีกระเทินเนาะเศษมันเหลือหลายแต่ว่ามันพอดีกระเทินคือว่าเนี่ย
เส้นสิบเส้นนะ
มันบ่แน่บ่นอนได้เนาะเขาบอกว่าเออ
อันใดเขาตัด เขาตัดมาตัดมันบ่ได้เด้อ
แม่นบัดเฮาตัดแล้วมันก็ผิอันนั้นไปน้ำเสียไปน้ำเออ
มันบ่ถึงมันนี่ เพราะว่าตัวตั้งมันไม่ได้แต่มันตัดมันตัดทิ้งตัวตั้ง
อืมสิ
ตัดทิ้งน้อยหนึ่งอีก
โอ้
เสียอีกนี่ก็ได้
อ่า <laughs> บ่แน่บ่นอนเนาะ
มันเหมือนกันที่ได้มันเป๊ะเป๊ะ
ไม่ใช่ว่าแก๊สอ่าเท่านี้เท่านั้นมันสิเปะโดนมันเปะบ่ได้ดอกคือว่าแหนะ
เป๊ะแล้ว
อืม
อันใดเขาก็สิบปลายเส้นนะสิบเจ็ดสิบแปดเส้นอันนี้
อ่า แต่ว่าหน้าทางอันตัวเหยียบนี่อาจสิได้เนาะ
ได้ตัวหนาตัวหนาพอดีตัวหนามัน
อืม พอดี
ตัวนี้ตัวตั้งมันน่ะพอดี
อืมต้องได้ตัดอีก
เหลือบตา
เฮ็ดหยังเด้มีตู้ข้างหลัง
เหลือบตาฮะ
เหลื่อมตาบ่ว่าเจ้าเองได้เฮ็ดหยังข้างหลัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งอยู่
โดย
อ่าเอานั่งสิเว้าให้ฟังนี่
บอกมา
<laughs> เว้ามาว่า <laughs> ฟังอยู่บ่โอ้เออสิเฮ็ดอยู่บ่น่ะ
<laughs> บ่นั่ง พัง อันไหน
หัวอ้อม
หัวตัวไหนหัวอันนี้เฮ็ดนั่นแหละพอได้ป้องกันควยเนี่ย
<laughs> เฮ้อ
พอได้ป้องกันควย
เอ้ากล้วยซะเนาะสิแล่นตามมัน <laughs>
<laughs>
สิสิเอาอยู่บ่
เอา
เอา
โดย
ถ้าบ่เอาเลยสิป้าแบบนั้น
เอาแล้วจังจังแบบคือมีอันแบบคำคือมีคำแพงว่าซั่นซะ
โอ้กำแพงกั้น
โดย
โอ้
อันนี้แบบคือคือว่าเฮานี่ป้าเปื่อยอยู่หั้นนะ
เอ้า
เสียวเด้บัดหนังเสียว
โอ้
บ่มีหม้องบังเด้
เอาเว้าง่ายๆถ้าว่าได้ระเบียงอันบ้านหรือว่าอ้อม
โดย
ก็แบบว่าเรานอนพักผ่อนเย็นก็แบบงาแข้งงาขาสำบาย
โดย โดย
เออ ปิดบังแหน่หน่อยนึงเนาะ
ปิดบังแหน่หน่อยนึง
เออ อันนั้นนอนบ่หลับแม่นบ่
บ่แล้วนอนบ่ได้
มันสีโล่งๆเนาะ
มันโล่ง
อืมเป็นอะไรความรู้สึก แจ้งข่าวดีเจ้าเลยมื้อนี้ก็ว่ามีอ่างบเฮ็ดอันน่ะนี่แล้วระเบียงบ้าน
โดย โดย
ดีใจอยู่บ่แม่ตุ
ดีใจ
ทีแรกแม่ตู้สิลงมือเองเด้อเนาะ
ลงมืออัน
เอาเอาดินบล็อกก่อจะเว้า
โดย <laughs> ว่าซั่นแล้วว่าโชว่าพอได้บังจักน้อยวะ
เออ เออ
คิดในใจนะ
และเจ้าเจ้าคิดบ่ว่าสร้างเพิ่นเอาบล็อกเฮ็ดตัวน่ะบ้านแม่น้องนิ้งค่ะ
บ่เห็นเพิ่นเอามานี่เป็นท่อนเป็นท่อนอยู่
อ้าว
เห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่คิดน้อยเฮ็ดอ้อยบ่มีปัญญาก็เจ้าบล็อกแล้วเฮ็ดตั้งขึ้น
โอ้ซั่นบ่แต่รู้อยู่ว่าอั่นเพิ่นต้องซื้อมาต่างหากตัวนั้นน่ะ
เห็นบ่ถามแม่นวลนะ โดยไอ้น้อยห้องมามันไปมันไปผู้ใดไอ้น้อย
อืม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 
ไอ้น้อย
เอามีมาเด้อเด้อแม่ตู้เด้อเพิ่นก็เพิ่งบอกเฮามื้อนี้
โดย โดย
แล้วเฮาก็แจ้งข่าวดีเจ้าเลย
โดย
มีข่าวดีเข้ามาเพิ่มเติมอีก
โดย
อ่าก็เป็นทางยายคือเก่าหั้นน่ะเนาะ
โดย โดย
อ่ะจั่งใดก็อวยพรอวยชัยให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนให้แม่ตู้เอ้ย
โดยขอบขอบใจหลายๆเด้อโตก็ได้ขออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อบุญค้ำบุญชูปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นมั่งเพิ่นมีให้อยู่ดีมีแรงแม่บุญก็คือกันเป็นสะพานบุญให้
เฮ้ยเว้าผิดแล้วได้เด้อบัดนี้เด้อ
เออ ฮะแม่บุญก็คือกันได
แม่บุญก็คือกัน
เออ
ไผชื่อแม่บุญบาดนี้
คงถามว่าเป็นญาติกันบ่กับแม่บุญ
เอาแล้วสร้างบาดนี้
แม่นวลก็คือกัน
ดีใจจนว่าลงชื่อบาดนี้
บ่ โดย แม่นวลก็คือกันบุญค้ำบุญชูเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ให้ร่ำให้รวยเด้ออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งบุญค้ำบุญชู
เออ สาธุแม่ตู้เอ้ยสมความว่าความจา
สาธุ โดย
อ่าเนาะดีใจนำแม่ตู้เอ้ยดีใจนำ
ผมขอบใจหลายโดยโดย โดย
มีข่าวมาเพิ่มเติม สมอ่าที่ใจใจเจ้าตั้งไว้แล้วว่าอยากได้แบบนั้น
โดย
ทางเพิ่นก็เฮ็ดให้เลยเนาะ
โดยโดย
อ่ามันก็สิงามดูดีขึ้นอีกบาดนี้
โดยเด้ทหารมาเลยบ่
เอาเซเนาะบาดโอ้เนาะโดยโอ้โหนักเรียน
นักเรียนหรือนักเลงเนาะ
<laughs> สบายดีล่ะก็เลิกแต่ห้องห้ามห้องเรียนเนาะอ่ะฟังข่าวฟังข่าว
บ่ยังไปเลย ทางข่าวเด้อ
สถานีโทรทัศน์แจ้งข่าว
มันมาแล้วแล้วได้นี่
ด่วน <laughs>
เห็นบ่นุ่ง
จะฮู้อยู่ว่าชะบู
นุ่งทงใหญ่ใส่ทงน้อยเดี๋ยวมันขาด
อืม อ่าปลดธงก่อนกว่าน่ะโดยก็ได้ปลดธงก่อนเออ
เด้ทงเขางามๆทงเขาก็ได้
นั่งหันใจก่อนจังนิดจักหน่อย
ดีใจยังโอ้เพิ่นสิเว้าหยัง
ขะน้อยขะน้อยรู้
ฮู้อิหยังอีกบาดหือสีอ้าว
แม่นบ่
นั่นบังสีเด้อเด้อบาดนี้
สิปันขะน้อยนี่แหละเนาะเลี้ยวไปทางนั้นก็เอิ้งเติงอยู่เนาะ
เออ บ่
มาถามเรื่อง
จะบ่ว่าหยังอีล่ะ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
สี
สีอ้าวสองใจสองสี
สองสี
อ่าแต่มันบ่แม่นสีแล้วบัดนี้เด้อ มันสิเป็นอันน่ะหัวอ้อมเฮือนเจ้าแล้วบัดนี้
หัวอ้อมเฮือนหูบ่หัวอ้อมเฮือน
เอาอยู่บ่
เอา
เอา <laughs>
หัวออกเฮือนนี้
เออ เอาบ่
เออ อันนั้นลักเสาออกเนี้ย
เออ <laughs>
ขนาดว่านี่เด้อ
ก็น้อยว่าอันนี้เด้อ
ฝาสี
ยืนยันสีอย่างเดียว
เป็นสีครามหรือสีดำเด้อเพิ่นนี่
เออ สีครามด้วยสีดำบัดนี้ จะเอาสีครามหรือเอาสีดำ เอาแม่นวลถามเราบ่ตอบบาดนี้ <laughs>
เอาสีดำเอาเอาสีดำอึ่งเลยเนาะหลอดบ่
น้องดอดจะเอาสีดำหรือจะเอาสีแดงฮะ
สีดำเอาสีดำ บ่มานั่งอยู่นี่บ่สีดำ
<laughs> อ่าทางแม่นวลก็มีข่าวดีแจ้งเพิ่มเติมก็คืออันน่ะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิเฮ็ด
ฟังฟัง
ระเบียงบ้านให้เจ้าเพิ่มเติมด้วยล่ะเด้อ
โอ้บ่ระเบียงบ้าน
โดย เด้
ก็คืออันบ้านแม่น้องนิง
แนวใด
เด็กแบบ
อ่า ดีใจอยู่บ่
โดย
เออเด้
ขอขอบคุณขอบคุณนำแม่เฒ่าหลายเด้อที่ เฮ็ดเรือนให้ข้าน้อย ตกแต่งเรือนให้ข้าน้อยให้มันงามก็ขอขอบคุญขอบคุณนำหลายแม่เฒ่าช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุคือแม่นวลคือกันถือเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานก็ขออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่นวลช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โดยเนาะ อ้าวรอมื้อทางสร้างมันก็คือสิบ่ได้ไปไสหรอกเฮ็ดจนเท่าเฮือนเจ้าแล้วพู้นแหละ
โดย
อ่า งามแน่นอนตกแต่งคันนี้บ่งามก็เบิดแหล้ว เนาะ
โดย
<laughs> เออ อ่าเด้อตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วบาดนี้ หลังจากแจ้งข่าวดีแล้วก็สิกลับปะแล้วบาดนี้เด้อ
โดย
อ่า มื้อใหม่พ้อกันใหม่ มื้อนี้ไปก่อนเนาะ
โดย โดยสบายดีบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อแม่นวล
เอาสบายดี โดยเนาะ
เดินทางปลอดภัยเด้อแม่นวล
อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย ทางสร้างก็คือสิได้เมือหลังคือเก่าแล้วสร้างก็ได้
แล้วตากแดด
อ่า เอาละเพิ่นก็สิได้อ่าลงมาทางบันดบันไดพี่ละบัดนี้ จักว่าแล้วบันไดผมจักแล้วสิเมือนี่ <laughs> สร้างเมา เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ทางสนวนกะ พร้อมแจ้งข่าวดีทางน้องเพิ่นเลยเนาะเพิ่งได้รับข่าวมื้อนี้เนาะทางพ่อรักผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเฮ็ดอ่านั่นล่ะ ทางระเบียงบ้านหรือว่า หน้าบ้านทางนอกสุโอพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเฮ็ดแต่พ้นอ้อมมาฮอดพี่เนาะ อ่า นี่แหละคล้ายๆแบบบ้านแม่น้องนิงตกแต่งแบบ มีอ่าเขาเว้าภาษาลาวก็พนักพี่น้องเอ้ยพนัก อ่าหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เนาะทางสนวนก็ดีมกดีใจ แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะที่ว่าเพิ่นช่วยสู้อุปถัมภ์เข้ามา ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมดังใจ ปรารถนาเนาะโดยสาธุพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดคลิปนี้ก็ทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปเด้อเนาะ ก็กล่าวคำว่าสบายดี